อะไรนะ
Far across the distance
Friends, God is near
and space อะไรสักอย่าง spaces between
and where between
between us You have come to show you go on
You have come to show you
ท่านี้เขาเรียกว่าเสือหมอบ
go on
อืม
go on.
เนีย
near far
ฟา
Near,
far
ฟา
wherever ever wherever you are Ever ever
I believe
that the heart the heart
ผมเบื่อเขาก็จริงนะเว้ยถ้าไม่มีมันก็ไม่มีอะไรเลยนะเว้ย
ไม่มีใคร
ในบ้านหลังเนี้ย
ไม่มีเข้าบ้านเหรอ
เออ
เบื่อทำไมวะทำอะไรให้เบื่อวะ
แม่งเบื่อสุดยอดมากๆขอสักทีได้ป่าวะ
อะไรนะ พูดอะไรนะ
ขอสักทีหนึ่งได้เปล่า
ขออะไร
บอกเลยว่าจีบ
ถีบปะ
ขอทีหนึ่งได้ป่ะ
ถีบปะ
อะไร
ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
บาปกรรม
เออบาปกรรม
อืม
เขียนตัวหลังมาเลยโอ้ดูตา ตาน่ากลัวมาก
หึ
คิดถึงบ้านวะ
เราห้องวอย
ฮะ
ห้องวอย
Voice
ครูจ้อมาแล้ว
พี่ตีกลับไปแล้วเหรอวะ อาจารย์จ้อจริงเหรอ
Voice
ผมตามมาก่อนนะ
ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวออกมาเล่น
เออ
ปวดฉี่อะ
ผมยังมุงเราไม่ผมผมยังไม่มาอยู่ห้องจีเดี๋ยวโอ้โหนะ